ไปแล้วโอเคค่ะพี่ปู
กินไหมเธอ
ไม่เอาอ่ะ เราจะหาที่ตั้งกล้องก่อน เย็นๆเราไปถ่ายรูปกันเนาะ
อือฮึ เล่นกับลูกค่ะลูกมันละ
สวัสดี น้องชันนะคะ สวัสดีน้องชันนะคะ อ๋อน้องชื่อชันนะอ๋อน้องชัน สวัสดีนะคะสวัสดีอีกรอบนะ ชื่อเต้ยครับอ๋อน้องเต้ยโอเค เหมือนพี่ไม่รู้จักชื่อน้องเลย
อืม
ขอตั้งแป๊บนึงนะคะ น้องชันน้องเต้ยพี่พี่คนที่ไหนคะ ตอนนี้อยู่ลาดดีนะคะ
ตาตาดูเขาโดดจ้องนู่นน่ะ ไม่สนใจละ
อยากให้ดูทะเล ขอมาเล่นทะเลกัน <laughs> เห็นแค่นั้น แล้วพวกเราก็ทานข้าว แต่ว่านั่นแหละเย็นๆค่อยลงไป
คุณพ่อ
พี่ชื่ออะไรนะคะ
เอาบอลกับรถมันมาดิ
ชื่อเอ็มนะคะ
มันขึ้นมันซัดมาแล้ว
ชื่อเอ็มนะ
ลูกบอลน่ะ
ว้าววิวสวย สวยแค่วิวเหรอคะพี่เอ็ม <laughs> ขอบคุณที่ติดตามนะคะ
บ้านคนอื่นเขาอยู่ไกลไงเขาเข้ากลับกันแล้ว บ้านเราไม่ไกล
อายุเท่าไหร่อายุยี่สิบแปด อายุยี่สิบแปดนะคะ น้องสวยอยู่แล้วใช่ต้องชมน้อง เรายี่สิบหกอ๋อค่ะ
เต้นใน TikTok ไหม
ใช่ เออดีเนาะเอาเก้าอี้มาเธอเอาทิชชู่อะ ลาบูบูสวัสดีนะคะ ห้าโมงแล้วเหรอเนี่ย
ห้าโมง
น้ำผิดสีหรือเปล่าครับ น้ำผิดสีหรือเปล่า ยังไงอะ เมื่อกี้เห็นแวบๆเหรอ ฝนตกไหมหรือเป็นฟิลเตอร์พี่ พี่มีฟิลเตอร์นะคะมีฟิลเตอร์แต่ว่า ไม่เยอะ
แมลงดำ
ไป ไปทะเล กับแฟนเหรอไม่มี
อืม
<laughs>
อืม ชอบเล่นใส่
พี่สวยเกิน พี่สวยเกินใจละลาย เลยแหม ขอบคุณนะพี่ไม่ได้สวยขนาดนั้นหรอก แต่พี่คุยสนุกนะ พี่ใจดี
เอามาเอามาใส่
เก้าร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับนี่
ครับ
ไม่ไม่ไม่จ่ายก่อนพี่พี่
วางตรงนี้วางตรงนี้
ไม่เป็นไร
ไม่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 
วางตรงนี้โอเคไหมครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันพี่เดี๋ยวค่อยว่ากันไม่เป็นไร
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ครับ เออเอาทิชชู่ไปด้วยน้อง
นี่ไงทิชชู่พี่ขอมา
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องทิชชู่ไปแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยโอนให้เองก็ได้
ทำธุระก่อนนะคะนะคะพี่
เออน้องเพิ่มหอยแครงให้หนึ่ง
โอ้ทิปตัวเลยเหรอโอ้โห
หอยแครงมี
คนเก่งเลยกินข้าวเยอะๆแล้วก็ไปหาหอยให้คุณแม่อีกนะคะ
หอยแครงนี่เท่าไหร่
โลร้อยห้าสิบโล
มีกุ้งด้วย
ว่างๆแวะมานะคะ
อะไรนะ
หนึ่งโลสามร้อยครึ่งโลร้อย
สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เอาเอาเอาครึ่งพอครับ
ครึ่งโลครับ
เอาครึ่งโลพอค่ะ
อันนี้มันทอนเท่าไหร่
สุพรรณ วา
พอไหมคะ
สุสุพรรณ ขอบคุณนะคะ
หอยแครงเพิ่ม
ขอบคุณนะ
ร้อยห้าสิบเดี๋ยว
ร้อนอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยหันให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้
เดี๋ยวค่อยอ่านนะ
ว่าหนูทานข้าวก่อนค่อยไลฟ์
จ้า เออเอารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะพี่
อืมถ้ากินข้าว
เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ได้ไหม
อืม
อุ้ยอย่าทำงาน
มันจะภาคเนี้ย
เดี๋ยวมาใหม่นะคะอีกประมาณสัก
ใช
ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมานะคะ
่
ทานข้าวแป๊บ